นี่เป็นการทดสอบหาพลังงานทดแทน โดยการใช้ปั๊มหอยโข่งระบบไฟ ดี ซี ใช้ปั๊มขึ้นแล้วก็ใช้ตัวนี้ชาร์จไฟ มันเป็นของกังหันลม สามร้อยวัตต์เราจะทดสอบลองดูว่าในวันนี้แต่คืนนี้มันจะชาร์จไฟกินเลี้ยงตัวของมันเองได้ไหมแต่ว่ามันน่าจะได้หรือยังไงดูทดสอบดูถ้ามันได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วไปซื้อแบตเตอรี่มาเพิ่มอีกลูกหนึ่งให้มันชาร์จไฟทำอยู่ที่วัดพระธาตุแก้งกอยบ้านโนนคูนตำบลโนนคูนอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิลองหาพลังงานทดแทนโดยไม่ต้องไปหาที่อื่นหาใกล้ๆตัวนี่แหละดูว่ามันจะใช้ได้ไหมจะลองเปิดทิ้งไว้งี้ทั้งคืนให้มันทำงานอยู่ทั้งคืนดูมันจะเป็นยังไง <laughs> รอบมันอยากช้าไปหน่อย